มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดีหรือ กับคนเคยรัก กับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน
นี่คือท่อนเด็ดท่อนจำจากบทเพลงที่มีชื่อว่ากอดฉันก่อนลาซึ่งเป็นเพลงสร้างชื่อและแจ้งเกิดให้กับธิดาดวงดาวนักร้องสาวอีกคนหนึ่งในวงการเพลงนะครับนับว่าเป็นบทเพลงที่ไพเราะอมตะและเป็นอีกหนึ่งเพลงที่นักร้องประกวดนิยมนำไปเป็นเพลงโชว์ศักยภาพในการร้องและใส่อารมณ์เพลงเพื่อทำคะแนนเพลงกอดฉันก่อนลาถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ตอกย้ำฝีมือและเสริมชื่อเสียงด้านการแต่งเพลงของ
ครูสมหวังช่วงโชติ
ผู้ประพันธ์เพลงนี้
ครูสมหวังช่วงโชติ
เคยแจ้งเกิดมาแล้วจากการแต่งเพลงที่มีชื่อว่าบทเรียนราคาแพงให้พุ่มพวงดวงจันทร์ขับร้องจนเพลงนี้โด่งดังและขึ้นหิ้งเข้าไปอยู่ในใจของใครหลายคนจากคำร้องที่กินใจบาดทรวงเช่นท่อนที่ร้องว่า
ฉันทูลให้เธอ แล้วทุกสิ่ง
แม้ความสาวสดเพลิดพริ้งที่หญิงห่วงหวงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอรักที่พึงจะได้ แทบไม่มีแค่ตัวอย่างผลงานสองเพลงของ
ครูสมหวังช่วงโชติ
ก็เด็ดดวงประทับใจคอเพลงมากแล้วนะครับยังมีผลงานเด่นๆอื่นๆของท่านอีกเช่นเพลงที่มีชื่อว่ารักเธอทุกพศ
พศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ
เพลงนี้ขับร้องต้นฉบับโดยมัณฑนาสุขประเสริฐและนำมาขับร้องใหม่อีกครั้งโดยวิรดาวงเทวันอาสยามเป็นอีกเพลงหนึ่งที่อมตะและคลาสสิกที่นักร้องประกวดนิยมนำมาร้องโชว์บนเวทีและอีกเพลงหนึ่งที่
ครูสมหวังช่วงโชติ
แต่งขึ้นมาและช่วยส่งเสริมให้นักร้องคนหนึ่งมีชื่อเสียงโดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือเพลงมีเมียแล้วไม่เอาขับร้องโดยดาวมยุรี
มีเมียแล้วไม่เอาอะเป็นเมียหลวงไม่เอาอะเป็นเมียน้อยไม่เอา มีเมียแล้วไม่เอา
จะเห็นว่าเพลงแต่ละเพลงที่ท่านแต่งไม่ธรรมดาเลยนะครับขอยกมาแต่เพียงเท่านี้พอให้เห็นภาพและรู้จักว่าท่านเป็นใครมีคุณูปการต่อวงการเพลงลูกทุ่งอย่างไรบ้างสำหรับประวัติที่มาที่ไปของ
ครูสมหวังช่วงโชติ
มีดังนี้ครับ
สมหวังช่วงโชติ
คือชื่อจริงนามสกุลจริงเกิดที่ตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีบิดาชื่อนายทองดี
ช่วงโชติ
มารดาชื่อนางลุน
ช่วงโชติ
มีพี่น้องทั้งหมด หก คน เป็นชาย สี่ หญิง สอง โดยท่านเป็นลูกชายคนโต ครอบครัวมีอาชีพทำนา ท่านจบการศึกษาบัณฑิตประสานมิตร ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก พกพาความฝันอยากเป็นนักร้องตลอนติดตัวไปด้วยเสมอ แต่ดูเหมือนจะไม่มีโชคด้านนี้ สุดท้ายจึงหันมาเอาดีทางด้านการแต่งเพลงแทน โดยมีผู้ที่ชักนำชี้แนะเข้าสู่วงการคือ
ครูร้อยแก้วรักไทย
และครูอสิสถาพร เพลงแรกที่
ครูสมหวังช่วงโชติ
แต่งแล้วได้รับการบันทึกแผ่นเสียงเป็นเพลงเด็กชุดเที่ยวเขาดิน จากนั้นท่านก็ได้แต่งเพลงออกมามากมาย เช่นเพลงลูกสาวพ่อขุน ร้องโดยอานัทพุทธมาศ เพลงเด็กชาร์ตวง Introduction เพลงบทเรียนราคาแพง พุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งถือเป็นเพลงแจ้งเกิด และเป็นเพลงนำร่องให้ได้มีโอกาสแต่งเพลงดีๆออกมาอีกมากมาย เพลงกอดฉันก่อนลาธิดาดวงดาว และเพลงเมียปลายแถว ขับร้องโดยสาวพึ่งอรชร เพลงมีเมียแล้วไม่เอาดาวมยุรีเป็นต้นเพลงกอดฉันก่อนลาทำให้ธิดาดวงดาวแจ้งเกิด เป็นเพลงประจำตัวของเธอ และยังทำให้ธิดาดวงดาวได้รับรางวัลขับร้องดีเด่นอีกด้วย รวมผลงานเพลงทั้งหมดที่
ครูสมหวังช่วงโชติ
ประพันธ์ไว้กว่า สี่ถึงห้าร้อย เพลง โดยทั่วไปท่านค่อนข้างอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยเป็นข่าว สาธารณชนและแฟนเพลงจึงไม่ค่อยได้รับทราบความเคลื่อนไหวของท่านมากนัก แม้กระทั่งช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านก็ไม่ได้เป็นข่าวทีวีหรือปรากฏในหนังสือพิมพ์ฉบับดังๆ มีเพียงเป็นข่าวใน Facebook และคอลัมน์เล็กๆ ดังนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีโพสต์ไว้อาลัย และแสดงความเสียใจว่าเป็นข่าวความสูญเสียบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังวงการเพลงลูกทุ่ง เช่นบทเรียนราคาแพงพุ่มพวงดวงจันทร์ กอดฉันก่อนลาธิดาดวงดาว ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อรุ่งเช้า วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลาตีห้าห้าสิบหกนาทีที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ ซึ่งเป็นบ้านเกิด สิริอายุได้ หกสิบแปด ปีโดยมีกำหนดสวดอภิธรรมในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และกำหนดฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดบ้านหัวเรือ ตำบลหัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการลูกทุ่งอีกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของ
ครูสมหวังช่วงโชติ
เท่าที่เราจะสืบค้นและเก็บร้อยมาเพื่อเป็นเกียรติและบันทึกเป็นตำนานลูกทุ่งให้คนรุ่นหลังได้รับทราบและรำลึกนึกถึง